ขายดีแต่กำไรแทบไม่เหลือ ต้นทุนพุ่งของแพงขึ้น แบรนด์เล็กๆ อย่างเราจะสู้แบรนด์ใหญ่เจ้าตลาดได้ยังไง วันนี้มีคำตอบ แบรนด์เล็กๆ ส่วนใหญ่พลาดตรงนี้คือใช้วัตถุดิบพรีเมียมดีเกินไป หรือแพคเกจจิ้งหรูเกินไป เป็นสาเหตุทำให้ต้นทุนบานปลาย ถ้าคุณอยากลดต้นทุนสินค้าแต่ยังดูพรีเมียม ลองใช้ สาม วิธีนี้ดู หนึ่ง ปรับสูตรโดยใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ แต่ราคาถูกกว่าเดิม สอง ปรับแพคเกจจิ้งให้ดูหรูดูแพง แต่ราคาถูก สาม เลือกโรงงานที่ได้ต้นทุนที่ดีที่สุด แต่ยังคงมาตรฐาน ที่ Amarin Pharma และอมรินทร์อินโนเวทีฟเราช่วยคุณออกแบบสูตรและแพคเกจจิ้งที่มีราคาต้นทุนต่ำแต่ขายได้กำไรเพิ่ม สอง เท่า อย่าปล่อยให้กำไรหาย ทักมาปรึกษาเราได้ฟรี เราช่วยคุณคุมต้นทุน แต่ยังขายราคาพรีเมียมได้ ทักเรามาตามข้างล่างนี้เลย